สวัสดีครับ ผมรองเป็นไทยครับ คณะทำงานไซเบอร์วัคซีนครับ จากคลิปที่ผมเคยทำคลิปไปในเรื่องการติดตามเงินคืนครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าไปที่เบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง การไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความอายัดเงิน แล้วก็ติดตามเงินคืน โดยการติดตามเงินคืนจากบัญชีม้านะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยตัดต่อคลิปนั้นนะครับ เอาไปใช้โฆษณาไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ทาง Instagram หรือทางช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าคุณเห็นคลิปเนี่ยแล้วเขาให้ติดต่อผ่านทาง inbox อะไรต่างๆ ให้รู้เลยนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพทำแล้วมิจฉาชีพทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อันนี้ในโทรศัพท์ของผมก็จะเป็นตัวอย่างเพจของมิจฉาชีพที่ทำขึ้นมาเพื่อหลอกนะครับ เพื่อหลอกสังเกตดูนะครับ หน้าเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นด้านข้างให้เห็นด้วย หน้าเพจนะครับ จะเอาเป็นรูปนะครับโลโก้ของหน่วยงานตำรวจ แล้วก็มี blue tick หรือมีสีฟ้าคลิก ถ้าเห็นรูปแบบเนี้ยเป็นรูปโปรไฟล์ แล้วมีสีฟ้าอยู่ตรงรูปโปรไฟล์เนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาทำมาเพื่อสร้างความเชื่อถือ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นศูนย์รับแจ้งความออนไลน์ พี ซี ที ซึ่งเพจพวกเนี้ยตำรวจปิดเยอะมากนะครับ พอเราปิดเขาไปแล้วเขาก็สร้างเพจใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับ ใช้เวลาแค่วันเดียว สอง วันเขาก็สร้างใหม่ เราก็แจ้งปิดอีกเขาก็สร้างใหม่ ไม่เป็นไรครับ เราสู้กันด้วยวิธีนี้ พอเขาสร้างเขาก็จะซื้อโฆษณานะครับ พอเขาซื้อโฆษณา มันก็ทำให้ คนที่เคยตกเป็นเหยื่อคนร้ายอยากได้เงินคืน ติดต่อคนร้ายไป เขาใช้วิธีการอย่างนี้ครับ เขาเอาคลิปตำรวจ รูปตำรวจ มีมีรูปของผม มีรูปท่านผบ.มีรูปตำรวจต่างๆที่ดังขึ้นมานะครับ ที่ทำเรื่องเตือนภัยเหล่านี้ เอามาแอบอ้าง เสร็จแล้วบอกว่า อยากได้เงินคืนติดต่อเราเลยครับ เราจะช่วยติดตามให้ พอกดเข้าไปเขาจะให้คุยกับทนายครับ เป็นทนายตัวปลอม พอเป็นทนายเสร็จนะครับ เขาจะคุยให้เราทำหนังสือแจ้งความส่งข้อมูล เขาออกใบมาให้เรียบร้อย เหมือนว่าเราได้รับการแจ้งข้อมูลจริงๆ เสร็จแล้วเขาจะเรียกค่าทนายจากคุณครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นั่นแหละ แต่เรียกทำไมเพื่อให้คุณจ่ายไปบอกว่าถ้าคุณได้เงินคืนเนี่ย อ่า ก็ได้ทั้งหมดเลยนะ แต่เขาให้คุณจ่ายมัดจำเป็นค่าดำเนินการของทนายก่อน ตรงเนี้ยแหละครับทำให้คนหลงเชื่อแล้วก็เผลอโอนเงินไป สุดท้ายกลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอีกรอบ มีคนโทรมาถามผมเรื่องนี้เยอะมากนะครับ ก็เลยออกมาเตือนกัน แล้วก็อยากจะฝากนะครับ ให้ช่วยกันแชร์คลิปนี้เยอะๆ ช่วยกันบอกต่อว่าการจะแจ้งความตำรวจเพื่อติดตามเอาเงินคืนเนี่ย โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่น พอโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วต้องไปหาตำรวจที่โรงพัก เพื่อดำเนินการแจ้งอายัดต่อนะครับ แจ้งอายัดเงินต่อทำกระบวนการสอบสวน ติดตามเจ้าของบัญชีที่เอาเงินเราไปนะครับ เพื่อมาแสดงตัวตนแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย เราจะได้เงินคืนหรือไม่อยู่ที่กระบวนการเหล่านี้ ไม่ใช่การติดต่อผ่านทนายนะครับ ให้ช่วยบอกต่อทุกคนด้วย ให้ช่วยกันเตือนพ่อแม่พี่น้องอย่าให้เขาโดนหลอกซ้ำนะครับ ก็ถ้าใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อจะเป็นประโยชน์กับสังคมในภาพรวมนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอื่นมาประชาสัมพันธ์อีกผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมเพิ่มให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ